สวัสดีครับ อยู่ผมเองเลยครับ ปื้มนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปเช่นเคยนะครับคนดู วันนี้ก็ผมไม่ได้มาถ่ายคลิปโคตรนานนะครับทุกคนครับ ผมก็ไม่มีอะไรถ่ายครับ ก็ไม่มีอะไรจะลงเลยนะครับทุกคนดู ทุกคนรู้ว่ามันคืออะไรครับ อะไรเนี่ย ผมรักคุณ แต่ผมไม่ได้บอกว่าผมรักใครครับ เพราะว่า ถึงบอกไป เขาก็ไม่รักเราอยู่ดีใช่ไหม เป็นไง คำคม คำคม โคตรตึงหลายจ๊าบ โอเคทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิป กลับมาถ่ายคลิปเช่นเคยนะทุกคน คนดู ก็หายไปหลายคลิปเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ค่อยได้ลงคลิป แล้วก็เล่นแต่เกม Free Fire แล้วก็ ROV นะทุกคนครับ ก็ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยทุกคนครับ เพราะว่าวันนี้ก็ลงว่าเปิดคลิปใหม่ครับ ถ่ายคลิปว่าเปิดคลิปใหม่นะครับคนดูครับ ก็คนดูก็แบบดูคลิปเก่าผมไง ก็ไม่เคยยังไม่ดูคลิปใหม่นะ วันนี้ก็ลงคลิปใหม่ครับว่าเปิดคลิปใหม่ครับ พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าผมจะลงไหม หรือรอดูกันนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่วันนี้ครับทุกคนครับ ผมก็งงๆนะทุกคนครับ ว่าวันนี้นะครับทุกคนครับ วันนี้วันพุธนะทุกคน แป๊บเดียวก็จะวันเสาร์อาทิตย์แล้วทุกคนครับ โคตรเร็วโคตรไวทุกคน เป็นไงล่ะทุกคนดู แล้วก็อะไรวะ แล้วตอนนั้นมันผ่านไปวันจันทร์ไง ตอนนั้นวันจันทร์ไงทุกคน แป๊บเดียวจะวันเสาร์อาทิตย์แล้วทุกคน โคตรเร็ว เป็นไง นี่คือแห่งลานการลาของผมนี่หว่า เป็นไงทุกคน โคตรตึง เป็นไง และอย่าลืมฝากกดแชร์ทุกคนครับ ในกับช่องสายลม YouTube เนี่ยก็คือช่องผมเนี่ยแหละทุกคน ช่องแก๊งตัวตึงเนี่ยทุกคน เป็นไงทุกคน แบบก็ไม่ได้แอคท่านะ ก็ไม่ได้หล่อตึงนะทุกคน ผมไม่ได้ตึงอะไรหรอกทุกคน โอเคทุกคนครับ ก็ฝากไว้ทุกคนครับ ผมกลับมาถ่ายคลิปแล้วทุกคนครับ ก็จะถ่ายคลิปอยู่นะครับ ก็ถ้าจะถ่ายคลิปเต็มๆก็ ถ้าถ่ายคลิปแบบจริงจังนะครับ ก็วันศุกร์นะทุกคน วันศุกร์ผมเลิกเรียนมาครับ ผมก็จะมาถ่ายคลิป น่าจะเล่นเกมหรือว่าตีกลองก็ไม่รู้กันนะครับทุกคน ตีกลองแบบในโทรศัพท์นะทุกคน นั่นแหละทุกคน โอเคทุกคนครับ ก็พูดแค่นี้ว่ากลับมาถ่ายคลิปเหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเคทุกคนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว let's go เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย